คุณเคยได้ยินตำนานผีป่าห้วยลึกหรือไม่ ป่าแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้าไป ไม่มีวันได้กลับออกมาเหมือนเดิมอีกเลย ชาวบ้านเล่าขานว่ายิ่งลึกเข้าไป คุณจะได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ไม่มีตัวตน และทุกครั้งที่มีคนละเมิดคำสัญญา ห้วยลึกจะเอาชีวิตกลับคืนไป คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงของชายหนุ่มกลุ่มหนึ่ง ที่บังเอิญเข้าไปในเขตต้องห้ามของป่าแห่งนี้ แล้วสิ่งที่พวกเขาพบ มันทำให้ทุกคนรู้ว่าตำนานไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า และถ้าคุณอยากรู้ว่า พวกเขาต้องเจอกับอะไรในป่าห้วยลึก ฟังให้จบจนถึงตอนท้าย แล้วคุณจะไม่มีวันมองป่าในยามค่ำคืนเหมือนเดิมอีกต่อไป ชี้มือไปทางขวาถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแนวนี้ อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์บอกด้วยว่า อยากให้เล่าเรื่องหลอนแบบไหนในตอนต่อไป ตำนานเล่าว่าป่าห้วยลึกนั้นไม่ใช่ป่าธรรมดา ทุกย่างก้าวที่เข้าไปเหมือนมีกระแสสายตาเฝ้าจับจ้องอยู่ตลอดเวลา หลายคนเชื่อว่าในป่าแห่งนี้มีผีดุอาศัยอยู่ ผีที่ไม่เคยยอมให้ใครล่วงล้ำดินแดนต้องห้ามของมัน ค่ำคืนหนึ่ง ชายหนุ่ม4 คนจากหมู่บ้านใกล้เคียง ตัดสินใจเดินเข้าป่าเพื่อตามหาของป่าและล่าสัตว์ เสียงผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนนักเตือนหนา ว่าห้วยลึกอย่าเหยียบเข้าไปมันไม่ต้อนรับใคร แต่พวกเขาหัวเราะเยาะคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าเก่าแก่ แสงตะเกียงเจ้าพายุสว่างไหววูบวาบกลางความมืด เสียงจิ้งหรีดและกบดังระงมเหมือนบรรเลงบทเพลงสาป พวกเขาเดินลึกเข้าไปลึกจนไม่รู้ว่ากำลังข้ามเส้นเขตแดนที่ต้องห้าม จู่ๆอากาศเย็นจัดจนผิดปกติ หมอกหนาทึบพืบคลานเข้ามาปกคลุมรอบกาย ทุกคนเงียบกริบราวกับได้ยินเสียงฝีเท้าใครอีกคนเดินตามมา แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่เห็นสิ่งใด ได้ยินไหมเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นเบาๆ ทุกคนขนลุกซู่เพราะเสียงนั้นไม่ได้ดังแค่ในหัว แต่มันลอยมากับสายลมโหยหวนลึกลับและชวนหนาวเหน็บ พวกเขารีบจุดไฟเผากิ่งไม้กองเล็กเพื่อสร้างความอบอุ่น แต่เปลวไฟกลับสั่นไหวเหมือนกำลังจะดับทั้งที่ไม่มีลมพัด ในเงามืดข้างกอไผ่เงาร่างผู้หญิงผมยาวยืนก้มหน้าอยู่นิ่งๆ ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าขยับ นอกจากหัวใจที่เต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ชายหนุ่มคนหนึ่งเผลอหลุดปากตะโกน ใครนะ เงาร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ เสียงร้องให้เปลี่ยนเป็นหัวเราะก้องสะท้อนทั่วห้วยลึก พวกเขาพยายามหนีแต่ยิ่งวิ่งก็เหมือนยิ่งวนกลับมาที่เดิม ต้นไม้ทุกต้นเหมือนกันไปหมด ไม่มีทางออกไม่มีแม้แต่แสงดาวหรือแสงจันทร์นำทางในความสิ้นหวังเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ใครก็ตามที่เข้ามาต้องแลกด้วยชีวิต ทันใดนั้นหนึ่งในพวกเขาล้มลงไปกับพื้น ร่างถูกลากหายเข้าไปในความมืด เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องก่อนจะเงียบหายไป เหลือเพียงความเงียบที่กดทับจนแทบหายใจไม่ออก ชายอีกสามคนมองหน้ากันน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เพียงตำนานเล่าขาน แต่มันคือความจริงที่ไม่มีใครควรล่วงรู้ แต่คำถามที่ยังค้างคาในใจทุกคนคือ ผู้หญิงผมยาวคนนั้นคือใคร วิญญาณของคนที่ตายไปในป่า หรือบางสิ่งที่เก่าแก่ยิ่งกว่านั้น เสียงหัวเราะยังดังแว่วอยู่ไม่ไกล ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทั้งสามคนก้าวถอยหลังช้าๆ แต่ทุกครั้งที่ถอยกลับรู้สึกเหมือนกำแพงต้นไม้บีบรัดเข้ามา กิ่งไม้ข้างทางสะบัดไหวเหมือนมือของใครบางคนพยายามเอื้อมมาคว้า อย่าแยกกันเด็ดขาด เสียงหัวหน้ากลุ่มสั่งทั้งที่เสียงตัวเองสั่นเครือ แต่ความกลัวนั้นแรงจนร่างกายไม่เชื่อฟัง หนึ่งในพวกเขาวิ่งหนีไปอีกทาง เสียงฝีเท้าหนักๆกระทบพื้นดินหายวับไปในหมอก ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงกรีดร้องดังสะท้อนกลับมา แล้วเงียบหายเงียบเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น เลือดในกายของสองคนที่เหลือเย็นเฉียบ พวกเขากัดฟันเดินต่อไปข้างหน้า หวังว่าบางทีอาจเจอทางออกหรือแสงไฟจากหมู่บ้าน แต่แทนที่จะเจอความหวัง กลับเจอศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางป่าลึก ศาลนั้นผุพังจนแทบไม่เหลือเค้า แต่บนเสาไม้กลับมีคราบเลือดเกรอะกรังเหมือนเพิ่งแห้งไม่นาน เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันรอบศาล เจ้าลืมคำสัญญา เจ้าลืมคำสัญญา ดังซ้ำไปซ้ำมาก้องสะท้อนเหมือนทั้งป่ากำลังพูดพร้อมกัน หนึ่งในชายหนุ่มทรุดลงคุกเข่า เขารู้สึกเหมือนแรงบางอย่างกดทับลงบนบ่า แรงที่หนักขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะบดร่างให้จมดิน อีกคนพยายามดึงเพื่อนขึ้นมา แต่เมื่อเงยหน้ามองไปรอบๆ กลับเห็นร่างผู้หญิงผมยาวไม่ใช่เพียงหนึ่ง แต่เป็นนับสิบยืนล้อมรอบอยู่ทุกทิศทาง ทุกสายตาขาวโพลนกำลังจับจ้องมาที่พวกเขา เสียงหัวเราะประสานกันดังสะท้อนจนโสตแทบแตก ไฟจากตะเกียงเจ้าพายุพลันดับลงในพริบตา ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง และในความมืดนั้นเสียงฝีเท้าช้าๆกำลังก้าวเข้ามาใกล้ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจรดต้นคอ ชายหนุ่มทั้งสองแทบไม่กล้าขยับ เสียงหายใจนั้นเย็นเยียบเหมือนลมหายใจของคนตาย มันอยู่ชิดติดหลังราวกับกำลังยืนซ้อนร่างพวกเขา ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าไว้แน่น ชายที่ยืนอยู่ร้องลั่นพยายามดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งดิ้นมือที่มองไม่เห็นก็ยิ่งบีบแน่นจนกระดูกแทบแหลก เสียงหัวเราะของหญิงผมยาวดังก้องรอบป่า พร้อมเสียงกระซิบที่ดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เจ้าต้องอยู่ที่นี่ เจ้าต้องอยู่กับเรา ชายอีกคนคว้ามีดพกในเอว กรีดลงไปในความว่างเปล่า แต่สิ่งที่โดนกลับไม่ใช่อากาศ มันคือร่างไร้เนื้อแต่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดเน่า เลือดสีดำไหลหยดลงบนดิน พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจของป่ากำลังเต้นแรง ศาลไม้ผุพังนั้นส่องแสงแดงสลัวออกมา เผยให้เห็นรูปแกะสลักโบราณติดอยู่บนเสา เป็นรูปหญิงสาวในชุดไทยโบราณกำลังยิ้มเย็น ชายที่ถูกจับข้อเท้าล้มลงไปกับพื้น ร่างครึ่งหนึ่งของเขาถูกดึงลงไปในดินช้าๆ เหมือนดินกำลังกลืนกินเขาอย่างหิวโหย เสียงร้องขอความช่วยเหลือสั่นสะท้านไปทั่วป่า อีกคนพยายามดึงเพื่อนขึ้นมา แต่แรงนั้นมหาศาล เหมือนทั้งป่ากำลังช่วยกันฉุดลากเหยื่อเข้าสู่ท้องดิน เสียงผู้หญิงนับสิบกรีดร้องพร้อมกัน ดังสะท้อนจนเลือดในกายแข็งค้าง และท่ามกลางเสียงโกลาหลนั้น เสียงหนึ่งที่แตกต่างดังขึ้นชัดเจนกว่าทุกเสียง ใครก็ตามที่ละเมิดคำสัญญา จะไม่มีวันได้กลับออกไป ชายหนุ่มที่ยังยืนอยู่ตัวสั่นงันงก เขามองเพื่อนที่กำลังถูกกลืนลงไปในดิน ดวงตาเพื่อนเบิกโพลงน้ำตาไหลพราก เสียงร้องสุดท้ายขาดหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและพื้นดินที่ปิดสนิทเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น เขาทรุดลงคุกเข่าหอบหายใจถี่ แต่ยังไม่ทันจะได้ตั้งสติ สายลมเย็นจัดก็พัดผ่านจนเปลวไฟที่ดับไปแล้วติดขึ้นอีกครั้ง แสงไฟนั้นส่องให้เห็นร่างหญิงสาวชุดไทยโบราณ ยืนอยู่ตรงศาลเก่า ดวงตาขาวโพลนจ้องตรงมาไม่กระพริบ เธอไม่ได้ยืนนิ่ง แต่ก้าวช้าๆมาหาเขา ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนกดอากาศรอบกายให้หนักลง จนเขาหายใจแทบไม่ออก เจ้าคือคนสุดท้าย เสียงเธอดังก้องแผ่วเบาแต่ชัดเจนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู เขาพยายามลุกหนีแต่ขาไม่ขยับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น รอบตัวเงาร่างผู้หญิงผมยาวนับสิบยังคงยืนล้อม แต่ครั้งนี้ทุกดวงตาค่อยๆกลายเป็นสีแดงเรืองแสง จ้องมองมาที่เขาพร้อมกันเหมือนฝูงสัตว์หิวกระหาย หัวใจเขาเต้นแรงสุดขีด เขารู้ว่าไม่ใช่แค่ผี แต่นี่คือคำสาปเก่าแก่ คำสัญญาที่หมู่บ้านเคยทำไว้กับบางสิ่งในห้วยลึก แล้วเสียงกลองโบราณก็ดังขึ้นแผ่วๆจากในความมืด ทำนองโบราณที่ไม่มีใครในยุคนี้เคยได้ยิน ดังสลับกับเสียงหัวเราะเย็นเยือกของวิญญาณหญิงสาว เสียงกลองนั้นกำลังเรียกเขาให้ก้าวเข้าไปยังศาลเก่า แม้ในใจจะกรีดร้องให้หนี แต่เท้ากลับเริ่มขยับก้าวช้าๆ ตรงไปยังเงามืดใต้ศาล ทุกก้าวที่เขาถูกบังคับให้เดินเข้าไป เสียงกลองยิ่งดังชัดขึ้นรัวหนักขึ้น เหมือนหัวใจของใครบางคนที่เต้นอยู่ใต้ดิน ศาลเก่าโยกไหวเล็กน้อยเสียงไม้เก่าๆลั่นเอียดอาด ราวกับสิ่งที่ถูกขังเอาไว้ข้างในกำลังตื่น เขาพยายามหันหน้าหนีแต่ดวงตาสีแดงนับสิบคู่รอบตัว บังคับให้เขามองไปข้างหน้า มองไปยังรูปแกะสลักหญิงสาวบนเสาศาล รูปนั้นยิ้มกว้างขึ้นทั้งที่เป็นเพียงไม้แห้งผุพัง เข้ามาทำพิธีต่อให้จบ เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง เขาส่ายหน้าร้องตะโกนลั่น ไม่ ปล่อยกูไป แต่เสียงของเขากลับเบาลงเหมือนถูกกลืนหายไปในหมอก แล้วจู่ๆมือเย็นเฉียบหลายคู่ก็โผล่ออกมาจากพื้นดิน คว้าขาคว้าแขนดึงรั้งร่างเขาไว้ เขาดิ้นสุดแรงแต่ยิ่งดิ้นเถาวัลย์จากกอไผ่ข้างศาล กลับเลื้อยเข้ามาพันแขนพันคอแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเสียงกลองหยุดลง ทั้งป่าตกอยู่ในความเงียบงันจนหูอื้อ และมีเสียงเดียวดังขึ้นจากในศาล เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงแต่แก่ชราลึกจนสั่นสะเทือนในอก เลือดเจ้าจะเป็นตราประทับใหม่ เพื่อสืบต่อคำสัญญาที่ไม่อาจหลีกหนี เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างหลัง ใกล้มากจนลมหายใจเป่ารดต้นคอ เมื่อค่อยๆหันกลับไป สิ่งที่เห็นไม่ใช่เงาของหญิงสาวเหมือนก่อน แต่เป็นใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยรอยสลักโบราณ สองตาแดงก่ำจ้องตรงมาที่เขาในระยะเอื้อมมือ เขาสะดุ้งเฮือกหัวใจแทบหยุดเต้น ใบหน้านั้นอยู่ใกล้จนแทบจะซ้อนเข้ากับร่างของเขา กลิ่นดินเปียกและเลือดเน่าลอยคลุ้ง ดวงตาแดงก่ำสองข้างขยายกว้าง สะท้อนภาพร่างเขาที่กำลังสั่นเทา ทันใดนั้นมือเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยเล็บยาวคม เอื้อมมาลูบแก้มเขาเบาๆ แต่สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนเหมือนน้ำแข็งกดลงบนผิว เจ้าคือเลือดใหม่ของป่า เสียงแหบพร่าดังก้องเหมือนฟ้าร้องอยู่ในอก เขาดิ้นรนสุดแรง พยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออก ลมหายใจถูกบีบอัดร่างกายอ่อนแรง ในหูยังได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงสาวนับสิบ ประสานกับเสียงคร่ำครวญโบราณ จนกลายเป็นเสียงเดียวกันที่บีบคั้นจิตใจแทบแตกสลาย พื้นดินใต้เท้าเริ่มแยกออก เผยให้เห็นโพรงมืดลึกลงไปไม่รู้ก้น ไอเย็นพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาพร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนมีร่างนับร้อยกำลังถูกขังอยู่ข้างล่าง เถาวัลย์ที่พันแขนพันคอเขาค่อยๆรัดแน่น ดึงร่างเขาเอนไปทางโพรงนั้น เขาพยายามเกาะเสาศาลผุๆไว้เต็มแรง ไม้เสากลับอุ่นร้อนเหมือนเลือดสดกำลังไหลอยู่ภายใน แล้วรูปแกะสลักหญิงสาวบนเสา ที่ควรเป็นเพียงไม้แกะเก่าแก่ กลับค่อยๆเคลื่อนไหว ดวงตาขาวโพลนเปิดขึ้น พร้อมรอยยิ้มกว้างที่เผยให้เห็นฟันดำแหลมคมทั้งปาก ชายหนุ่มเบิกตาโพลงร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกสะกด รูปแกะสลักหญิงสาวค่อยๆหลุดออกมาจากเสาไม้ เสียงไม้แตกดังสนั่นรอบศาล เสาเก่าโคลงเคลงเหมือนกำลังจะพังทั้งหลัง แต่ร่างนั้นกลับย่างก้าวออกมาอย่างสง่างาม แม้เนื้อหนังจะเปื่อยยุ่ยแต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับน่าเกรงขาม คำสัญญาไม่เคยถูกลบเลือน เสียงของนางสะท้อนก้องไปทั่วป่าห้วยลึก ทุกต้นไม้สั่นสะเทือนใบไม้ร่วงโปรยราวกับฝน เงาวิญญาณผู้หญิงนับสิบรอบตัวเริ่มคุกเข่าลง ก้มหัวต่อร่างแกะสลักที่มีชีวิต ชายหนุ่มสั่นสะท้านพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่ขาไม่อาจขยับเหมือนถูกฝังลึกลงไปในดิน น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว กะกูไม่รู้เรื่องปล่อยกูไปที หญิงสาวโบราณก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเน่าเปื่อยนั้นก้มลงมาจนเกือบชิดหน้าผากเขา ลมหายใจเย็นเยือกพ่นออกมา และเสียงกระซิบดังแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับสลักลงในวิญญาณ เจ้าคือผู้สืบต่อ ทันใดนั้นมือทั้งสองของนางก็กดลงบนอกเขาเต็มแรง ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั้งร่าง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก และเสียงกลองโบราณก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังสนั่นจนป่าทั้งผืนสถานสะเทือน เปลวไฟสีแดงพวยพุ่งพุ่งขึ้นรอบศาล เงาผีหญิงสาวรอบด้านส่งเสียงกรีดร้องพร้อมกัน ก้องสะท้อนเหมือนกำลังประกาศการกำเนิดบางสิ่ง แล้วร่างชายหนุ่มก็ถูกยกขึ้นกลางอากาศ แขนขาถูกตรึงแน่น เลือดค่อยๆไหลออกจากตาหูและปาก หยดลงสู่โพรงมืดใต้ศาล ดินที่แตกอ้ารับเลือดอย่างหิวกระหาย เสียงดูดซับดังซูบซูบ เหมือนพื้นป่ามีชีวิตและกำลังเลียกินเลือดทุกหยดไม่ให้เหลือ ร่างของเขาค่อยๆแข็งเกร็ง ดวงตาที่เคยเป็นของมนุษย์พลันกลายเป็นสีดำสนิท ก่อนจะแดงสว่างขึ้นเหมือนถ่านไฟที่ลุกโชน เส้นเลือดทั่วตัวพองโตและเรืองแสงแดงฉาน ผิวหนังแตกเป็นรอยลึกเสมือนร่างมนุษย์กำลังถูกฉีกเพื่อรองรับสิ่งใหม่ เสียงหัวเราะโบราณดังสะท้อนออกมาจากลำคอ แต่ไม่ใช่เสียงที่เขาควบคุมได้ เสียงนั้นหนักแน่นจนใบไม้รอบตัวสั่นสะเทือน ภาชนะได้ถูกสร้างขึ้นแล้วคำสัญญาจึงสมบูรณ์ หญิงสาวโบราณทรุดกายลงคุกเข่า เงาผีหญิงนับสิบต่างก้มศีรษะติดพื้น พนมมือไหว้ด้วยความเคารพ บรรยากาศทั้งป่าเต็มไปด้วยแรงกดทับ เหมือนอากาศถูกดูดออกไปจนแทบหายใจไม่ได้ ร่างชายหนุ่มถูกยกสูงขึ้นอีก แขนขากางออกเหมือนถูกตรึง เปลวไฟสีดำลุกโชนรอบกาย ควันหนาทึบแผ่กระจายออกไปทั่วห้วยลึก ต้นไม้โบราณหักโค่นทีละต้น สัตว์ป่าที่เหลือร้องโหยหวนและล้มตายทันที เงาสัตว์ประหลาดหัวกวางที่ปรากฏบนฟ้า แผ่เสียงคำรามก้องจนหุบเขาสั่นสะเทือน และมันค่อยๆลดสายตาลงมามองภาชนะใหม่ เสียงกระซิบดังพร้อมกันทั้งป่า ข้าคือเจ้าของห้วยลึก และเลือดเจ้าคือกุญแจที่ปลดข้าออกมา ร่างชายหนุ่มสะบัดหัวอย่างบ้าคลั่ง ในดวงตาแดงฉานยังแฝงประกายเศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์ เขาพยายามร้องห้ามพยายามดิ้นสุดแรง แต่ทุกการดิ้นรนกลับทำให้เถาวัลย์สีดำรัดแน่นยิ่งกว่าเดิม แล้วทันใดนั้น พื้นดินทั้งป่าแตกออกพร้อมกัน เผยให้เห็นเงาร่างสีดำหมาที่คืบคลานขึ้นมาจากใต้โลก เสียงแตกสะเทือนจากใต้ดินก้องกังวาน พื้นห้วยลึกปริแตกเป็นเส้นทางยาวเหยียด ไฟสีแดงพวยพุ่งพุ่งออกมาจากรอยแยก เหมือนลมหายใจของโลกใต้พิภพกำลังตื่นขึ้น เงามือหมาคืบคลานขึ้นมาช้าๆ แขนยาวเหมือนกิ่งไม้พันกันนับร้อย เลื้อยออกมาจากความมืด ทุกครั้งที่มันขยับพื้นป่าก็สั่นสะเทือน ต้นไม้โบราณหักโค่นราวกับเป็นเพียงก้านหญ้า เสียงคร่ำครวญนับพันดังออกมาจากร่างนั้น เป็นเสียงของผู้คนที่เคยหายสาบสูญในห้วยลึก ผสมประสานกันเป็นเสียงเดียว กรีดร้องร่ำไห้และหัวเราะบ้าคลั่ง ดังก้องสะท้อนจนเลือดในกายเย็นเฉียบ หญิงสาวโบราณยกมือขึ้นสูง ทำให้เงามือหมาหยุดนิ่ง ดวงตาแดงเพลิงมหาศาลเบิกกว้าง จ้องลงมายังภาชนะใหม่ที่ลอยอยู่เหนือศาล ชายหนุ่มกรีดร้องอีกครั้ง เสียงที่ออกมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ปะปนไปด้วยเสียงคำรามต่ำลึก เสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงของบางสิ่งที่อยู่ในกายเขาแล้ว เลือดดำยังคงไหลรินจากแผลแตกทั่วตัว หยดลงสู่ดินที่กระหายไม่รู้จบ ทุกหยดที่ตกลงไปทำให้เงามือหมาขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงกระซิบชัดเจนก็ดังขึ้นในหัวเขา เสียงเดียวที่แตกต่างจากความโกลาหลทั้งหมด เจ้าจะเป็นสะพาน เชื่อมโลกของเราเข้ากับโลกมนุษย์ ทันใดนั้นเงามือหมาก็ยื่นแขนยาวสีดำออกมา คว้าศาลเก่าไว้แน่น เสียงไม้แตกดังสะเทือนป่า และทุกสรรพสิ่งรอบตัวเริ่มถูกกลืนเข้าไปในความมืดของมันทีละน้อย ทุกอย่างรอบตัวถูกดูดเข้าไปอย่างไร้ปราณี ต้นไม้ใหญ่ทั้งต้นหักโค่นแล้วสลายเป็นผงดำ สัตว์ป่าที่พยายามหนีถูกแขนสีดำคว้ากลืนหาย แม้แต่หินผาและลำธารก็ถูกฉีกขาด เหลือเพียงความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยหมอกดำหนาทึบ ชายหนุ่มที่ลอยอยู่กลางอากาศ เริ่มถูกเถาวัลย์สีดำแทรกเข้าไปในปากในจมูกและใต้ผิวหนัง เขาดิ้นสุดแรงดวงตาแดงฉานไหวสั่น เหมือนจิตวิญญาณกำลังถูกฉีกออกจากร่าง แต่เสียงต่ำลึกในอกยังหัวเราะก้อง เจ้าไม่ใช่เจ้าอีกต่อไป เจ้าเป็นของเรา หญิงสาวโบราณก้าวเข้าใกล้ศาลที่กำลังพังทลาย แสงไฟแดงสะท้อนบนใบหน้าเน่าเปื่อยของนาง ถึงเวลาแล้วประตูแห่งห้วยลึกจะถูกเปิดตลอดกาล เสียงของนางดังพร้อมกับเสียงหัวเราะโหยหวนของวิญญาณนับร้อยรอบป่า ร่างชายหนุ่มค่อยๆแผ่พลังสีดำออกมารอบตัว เปลวเพลิงมืดลุกท่วมจนกลืนแม้แต่หมอก ทุกครั้งที่เขากรีดร้องเสียงกรีดร้องนั้น กลับไม่ใช่เพียงเสียงของเขาแต่เป็นเสียงของนับร้อยชีวิตที่ร้องประสาน ดังสะเทือนเหมือนโลกกำลังจะแตกสลาย เงามือหมาที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ค่อยๆกางแขนยาวออกไปสุดขอบป่า แต่แทนที่จะหยุดที่นั่นมันกลับยืดข้ามภูเขา เหมือนกำลังโอบรัดแผ่นดินทั้งผืน แล้วทันใดนั้นเอง ดวงตายักย้ายสีแดงเพลิงกลางร่างมหึมาหันกลับมามอง จ้องตรงเข้ามาในสายตาของชายหนุ่ม ราวกับกำลังจะหลอมรวมทั้งสองเข้าเป็นหนึ่งเดียว ดวงตายักย้ายสีแดงเพลิงนั้นกวาดจ้อง ราวกับทะลุเข้าไปถึงก้นบึ้งวิญญาณชายหนุ่ม เขาร้องกรีดออกมาอย่างสุดเสียง แต่เสียงที่ดังออกมากลับไม่ใช่เสียงมนุษย์ หากเป็นเสียงก้องสะท้อนที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน เถาวัลย์สีดำรอบร่างเริ่มดูดกลืนผิวหนัง เนื้อหนังค่อยๆแห้งกรอบลอกหลุดออกทีละชิ้น เผยให้เห็นเส้นเลือดแดงฉานเรืองแสงอยู่ข้างใน ทุกเส้นเชื่อมโยงกับเงามือหมาที่แผ่ปกคลุมทั่วป่า เหมือนสายโซ่แห่งคำสาปที่ผูกพันวิญญาณเขาเข้ากับปีศาจ หญิงสาวโบราณชูมือขึ้นสูง ทันใดนั้นเสียงกลองโบราณก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงในป่าแต่ก้องสะท้อนไปทั้งหุบเขา เสียงนั้นเหมือนกำลังประกาศต่อโลกมนุษย์ ว่าประตูของห้วยลึกได้ถูกเปิดแล้ว หมอกดำหนาเริ่มแผ่ขยาย คลานออกจากป่าไปตามทางน้ำและร่องเขา หมู่บ้านใกล้เคียงที่เคยมีแสงไฟอบอุ่น พลันดับวูบลงพร้อมกัน เหลือเพียงเงามืดทมิฬที่คืบคลานเข้าแทนที่ ชายหนุ่มพยายามเปล่งเสียงสุดท้ายจากวิญญาณที่เหลืออยู่ แต่สิ่งที่ออกมาจากปากเขา กลับเป็นถ้อยคำโบราณที่เขาไม่เข้าใจ คำสาปแช่งที่ไม่มีวันย้อนกลับ และในวินาทีนั้นเอง เงาหือมาโน้มกายลงมา ดวงตาเพลิงยักย้ายประกบเข้ากับดวงตาแดงฉานของเขา ความมืดทั้งหมดพลันพุ่งเข้าสู่ร่างเพียงหนึ่งเดียว จนทั้งป่าสั่นสะเทือนดุจโลกกำลังจะพังทลาย ร่างชายหนุ่มที่เคยดิ้นรนพลันหยุดนิ่ง เถาวัลย์สีดำค่อยๆคลายออกจากกาย เหลือเพียงเงาเปลวไฟสีแดงเรืองรองห่อหุ้มไว้ทั้งตัว เมื่อหมอกดำสลายตัวลงทีละน้อย สิ่งที่ยืนอยู่กลางซากศาลพังทลาย ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หญิงสาวโบราณมองดูด้วยรอยยิ้มเย็น นางคุกเข่าลงเบื้องหน้าพร้อมเสียงวิญญาณนับสิบก้มกราบ คำสัญญาได้กลับมาสมบูรณ์แล้ว เสียงของนางก้องสะท้อนทุ้มต่ำและสั่นสะเทือน ชายหนุ่มเอาสิ่งที่เหลือจากเขา ค่อยๆก้าวออกจากหมอก ร่างสูงใหญ่ดวงตาแดงฉาน ใบหน้าที่เคยเป็นมนุษย์เหลือเพียงเงาลางเลือน แทนที่ด้วยเค้าโครงของสิ่งชั่วร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมา หมอกดำคลายตัวไปทั่วหุบเขา เสียงกลองโบราณค่อยๆจางลง ป่าห้วยลึกกลับเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมอื้ออึงพัดผ่าน และความรู้สึกเย็นเยียบที่เกาะกินหัวใจทุกชีวิตที่อยู่รอบนอก ชาวบ้านเล่าขานกันในคืนถัดมา ไฟในหมู่บ้านดับพร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ สัตว์เลี้ยงในคอกตายเรียงราวกับถูกบีบคอ และเสียงกรีดร้องโหยหวนจากห้วยลึก ยังดังแว่วมาในยามค่ำคืน ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปอีก ตำนานผีป่าห้วยลึกถูกปิดตาย แต่คำถามที่ไม่มีวันถูกลบเลือนคือ สิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่ในคืนนั้น ยังคงเดินวงเวียนอยู่กลางป่ามืดหรือไม่ และหากวันหนึ่งมันก้าวพ้นเขตห้วยลึกออกมา ใครเล่าจะหยุดมันได้